ฮะ หลอกให้กูพูดตอนเมา ฮะ ฮัลโหล
อะไรอะคะ
กะหรี่พวกมึงอย่ามายุ่งกับเมียกูนะรวมหัวกันหลอกกูเวรกรรมมีจริงพวกมึงต้องเลยถ้าไม่เลวสุดๆเลยผิดมนุษย์ชาตินี้ชาติหน้าขอให้พวกมึงอ่ะ อับเปียกไม่มีวันเจริญไอ้เหี้ยกูไม่รู้ตั้งแต่แรกนะแม่งรวมหัวกัน ไอ้สัตว์ แม่ง
พี่โจง
เลว
อะไรกัน อะไรอะฟังไม่เข้าใจแล้วมาด่ากันทำไมอะ
เวลาก็รวมหัวกันไงไก่เพชรอ่ะกับพี่สาวมึงอ่ะ
เขามาด่ากู
แล้วรวมหัวกันมาด่า <coughs> ด่าเมียกู ว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้พวกมึงทำได้ไงวะแล้วก็ไม่บอก
นั่นเหรอ
รุมด่า
เดี๋ยว
ฮะ รุมด่ากันตั้งแต่แรก แล้วก็ไม่ให้กูดูแล้วก็หลอกให้กูเขียนนู่นเขียนนี่ตอนเมา หลอกให้กูว่า เอส
เดี๋ยว เลยเกี่ยวกับบ้าไหม
ฮะ
เกี่ยวบ้าไหม
ไอ้เพชรอ่ะ
ตายมาได้แล้วเพชรทำไมอ่ะ
ก็รวมหัวกันไงรวมหัวกันไงหลอกให้ลงไปไง ฮะ
ใช่เหรอคะว่า กะหรี่ที่ได้
กันไงหลอกให้ลงไปไงกูไม่สนใจหรอก
ไม่ได้โกรธอะไรที่มึงมาด่าเมียกู
ไม่เรื่องอื่นเนี่ยกูไม่โกรธหรอกกูโกรธเรื่องเดียวที่มึงมาด่าเมียกูทำไมพวกมึงมารุมด่ากันทำไมตั้งแต่แรกฮะ ทำไมทำแบบนี้ฮะ
พูดกันเลย อะไรนะ
นั่นกูไม่ได้โกรธเรื่องอะไรกูโกรธเรื่องพวกมึงมารุมด่าเมียกูทำไมแล้วมาหลอกกูตั้งแต่แรกหาว่า
เหรอ ใช่เหรอพวกเราไปหลอกพี่เดี๋ยวใช่เหรอ
แล้วหลอกให้ลงไปทำไม ตั้งแต่แรก
แล้ว มีการหลอกให้ลงมาด้วยเหรอคะพี่เดี๋ยวมีการหลอกให้ลงมาด้วยลง
ไอ้เพชรไง รวมหัวกันไง บอกว่า
อ๋อเหรอคะ
ชอบรักอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เขาพูด
ไอ้เพชรไง
พี่เหรอ พี่เหรอพี่แน่ใจเหรอ
ไม่ถามไอ้เพชรเด้
แล้วมาถามจะทำไมตัวหนูเองนี่หนูแค่หนูเป็นคนพูดจริงหนูก็ต้องเป็น
อ้าวแล้วตอนนั้น
พี่เดียวอ่ะ
ชาตินี้ชาติหน้ามึงอย่าพวกมึงอย่าจะไม่
เป็นแค่กะหรี่
เป็นได้แค่กะหรี่หลอกชาวบ้านไปเลือดเปื่อยอ่ะชาตินี้ชาติหน้าขอให้พวกมึงอับจนอับปีจันไร
เหรอคะอ๋อค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะจะด่าก็ด่าหนูไม่ได้ทำตัวอย่างนั้นหนูไม่รู้สึกรู้สาอะไร ก็แล้วแต่พี่เดชจะพูดแล้วกันค่ะหนูไม่ได้อะไร
ไม่ได้ทำ ไอ้เรื่องเกณฑ์เท้าอย่ามาแต่งเรื่องเลยเรื่องเกณฑ์เท้าอะไรมันไม่เกี่ยวทั้งนั้นน่ะไอ้นั่นมันแค่องค์ประกอบ ไอ้พวกนั้นมันแค่องค์ไอ้
ค่ะ
พวกมึงก็ พวกมันก็อยู่ในแผนของพวกมึงทั้งนั้นแหละมึงอย่ามาพูดเลย หลอยกูลงไปแล้วก็จำโถ อย่าเอานิสัยคนใต้เยี่ยๆพวกมึงอ่ะเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นหนีความผิดโบยความผิดกูดูคลิปกูฟังดูหมดแล้วขอให้ชาตินี้ชาติหน้าขอให้พวกมึงไม่มีวันเจริญอ่ะปีจันไร